นิพพานพรหม ท่านเล่าว่าท่านได้เคยถามหลวงปู่เทศในเรื่องขององค์การนั่งสมาธิว่าเวลาที่ท่านนั่งสมาธิจิตของท่านจะดิ่งลงลึกโดยที่ตัวท่านเองก็ไม่ทราบว่าจิตอยู่ที่ไหน หลวงปู่เทศจึงได้ชี้แจงว่าอาการเช่นนี้เขาเรียกว่านิพพานพรหม เป็นอาการที่จิตดับจนกระทั่งไม่ได้ยินเสียง ไม่รับรู้อะไรจากภายนอก ถ้าไม่แก้ไขผู้นั้นก็จะคิดว่าตนเองได้พบพระนิพพานและจะไปไหนไม่รอด โดยหลวงปู่เทศได้ยกตัวอย่างกรณีของหลวงปู่ขาวอนาลโยที่นั่งสมาธิตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้นพอน้ำค้างจับร่างของท่านจนเปียกชุ่มท่านจึงรู้สึกตัวและออกจากสมาธิ หลวงปู่ขาวเองท่านก็ไม่ทราบว่าจิตของท่านไปอยู่ที่ไหน จึงได้ไปถามหลวงปู่มั่นและท่านก็ได้รับคำตอบสั้นๆนิดเดียวเช่นกันว่า ให้ไปตั้งต้นใหม่ติดตามดูจิตตั้งแต่เริ่มเข้าสมาธิ ใช้สติปัญญาตามดูจิตให้ดีว่าวางอารมณ์อะไรจึงดับเสียงไปหมด ให้ดูว่าจิตไปอยู่ที่ไหนต้องตามให้รู้ ถ้านะว่านี่แหละที่เขาเรียกว่าศรัทธาต้องอยู่คู่กับปัญญา พระพุทธเจ้าท่านสอนนะว่าไม่ให้พวกเราตั้งอยู่ในความประมาทของชีวิต ถึงเราจะเป็นคนหนุ่มก็ตามคนแก่ก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างหรือธรรมะทั้งหลายรวบรวมลงไปในความไม่ประมาท ก็คือเมื่อคนไม่ประมาทในชีวิตของตน ไม่ประมาทในวัยของตนบุคคลนั้นย่อมปฏิบัติคุณงามความดีได้อย่างเต็มที่ การตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็คือตั้งอยู่ในความดีตลอดไม่คิดทำความชั่วคนนั้นแหละจะเป็นคนที่เจริญที่สุด แม้แต่จะเป็นพระองค์ไหนไม่ประมาทองค์นั้นก็จะบรรลุธรรมก่อนเพื่อน คนเราจะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะความไม่ประมาท ท่านพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปฏิโปหนึ่งในพระปกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตผู้เกิดมาเพื่อกำจัดและละกิเลสให้ออกไปจากจิตใจ ความมุ่งมั่นและปฏิบัติอย่างจริงจังเพื่อให้ตนเองได้บรรลุถึงธรรมตามที่ตั้งใจนั้นท่านมิได้มุ่งหวังเพียงเพื่อตัวของท่านเองเพียงลำพัง ท่านว่าการช่วยให้ทุกคนมีสติเข้าใจในธรรมรู้เท่าทันในทุกข์ก็เป็นหนึ่งในความปรารถนาของท่านอีกเช่นกัน เพียงแต่ว่าเรื่องแบบนี้ขึ้นอยู่ที่เราจะปฏิบัติกับตัวเราเองอย่างไรและจะภาคเพียรกันขนาดไหน ในส่วนของวัดอรัญญวิเวกบ้านปงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สถานที่พระอาจารย์เปลี่ยนพำนักจำพรรษาอยู่นั้นจัดว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญแห่งหนึ่งของพระป่ากรรมฐาน เนื่องจากสถานที่แห่งนี้เคยมีพระอริยสงฆ์หลายองค์เข้าพักจำพรรษา อีกทั้งชื่อของวัดก็เป็นชื่อที่หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพธรรมเป็นผู้ตั้งให้